สวัสดีครับ Eakcoding นะครับ วันนี้เราก็มาติดตั้งจอ Android BMW X หนึ่ง F สี่แปด นะครับ นี่ครับ Google Map นะฮะ โอเค YouTube นะครับ อืม JOOX ก็เต็มจอนะครับ นะ Disney Plus นะครับ เต็มจอเหมือนกัน Netflix ไม่รู้ รหัสเขาเจ้าของอะไรไม่รู้ ทีวีออนไลน์นะครับ สามห้าเจ็ดเก้า เลือกเอาเลย นะฮะ เออ Navigator ทำสองจอนะครับ อุ้ย เอาอะไรดีไม่เอา เอาแมปไว้นี่ วันนี้ผมจะดู ดูอะไรดี ทีวีออนไลน์นะฮะ นี่ครับ ระบบเดิม Vehicle Information ก็ยังอยู่ตามปกติ โอเค นะฮะ อ้าว Apple CarPlay นะฮะ ไม่ต้อง coding ใดๆทั้งสิ้น แต่ครั้นี้ผมโค้ดให้หมด นะครับ Start Stop ทำค่า แอร์ อ้อ Auto Fold มันก็ พื้นฐานที่เราควรจะต้องทำนะครับ อันนี้ก็ Android Auto นะครับ ที่ถามหากันก็มีครบ โอเค ตามชอบเลยครับ ไปดู Apple CarPlay กันนะครับ Apple CarPlay ก็มาแล้วนะครับ เรียบร้อย ลูกค้าท่านไหนสนใจติดตั้งนะครับ จอ Android BMW Mercedes-Benz Eakcoding ยินดีให้บริการนะครับ ไม่ต้องไป coding อะไรแล้วสำหรับ Apple CarPlay ไม่มีหายไม่มีอะไรต่อไป ลื่นไหล แล้วก็ไม่มีหลุด โดยเฉพาะ X หนึ่ง นะครับ สวัสดีครับ